สวัสดีครับเพื่อนๆนักเดินทางย้อนเวลาทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากอดีต พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์สุดเข้มข้นที่ซ่อนอยู่ในผืนทรายแห่งอารยธรรมโบราณ เอาล่ะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าโคตรพีคจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ เป็นผู้ปกครองที่สร้างความรุ่งเรือง สร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่ยังคงท้าทายกาลเวลา แต่เพื่อนๆครับ ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ ผู้ปกครองคนนี้คือสตรีเพศ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของพระนางฮัตเชปซุต ฟาโรห์หญิง ผู้สั่นสะเทือนบัลลังก์แห่งแม่น้ำไนล์และท้าทายทุกกฎเกณฑ์ของยุคสมัย ถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมฮัตเชปซุตถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ เพื่อนๆจินตนาการตามผมนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ยุคแห่งอาณาจักรใหม่ของอียิปต์กำลังเบ่งบานเต็มที่ เป็นยุคที่อียิปต์ยิ่งใหญ่และแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่ว พระนางฮัตเชปซุตประสูติในราชวงศ์ที่ สิบแปด เป็นธิดาของฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ ทุตโมสที่หนึ่ง และพระมเหสีเอกอาโมส เอาล่ะครับ การเป็นลูกสาวของฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่นี่ไม่ได้แค่ทำให้เธอสบายนะครับ แต่มันหล่อหลอมให้เธอเป็นคนพิเศษมาตั้งแต่เกิด ทุตโมสที่หนึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบผู้กล้าหาญ ขยายอาณาเขตไปจนถึงเมโสโปเตเมียทางเหนือ และไปจนถึงซูดานทางใต้ ด้วยสายเลือดของพระราชาผู้ทรงอำนาจไหลเวียนอยู่ในกาย ฮัตเชปซุตจึงได้รับการศึกษาและเลี้ยงดูในแบบที่เจ้าหญิงอียิปต์ทั่วไปไม่เคยได้รับ เธอเรียนรู้การปกครอง การทูต และศิลปะต่างๆ เหมือนกับที่เจ้าชายจะได้รับเลยครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากสตรีคนอื่นๆในวัง แต่ในโลกยุคโบราณ การเป็นธิดาของฟาโรห์ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะขึ้นครองบัลลังก์ได้ทันที เพราะตามธรรมเนียมแล้ว บัลลังก์ต้องตกเป็นของบุรุษครับ เมื่อทุตโมสที่หนึ่งสวรรคต บัลลังก์จึงตกไปอยู่กับโอรสของพระองค์กับพระมเหสีรอง นั่นก็คือทุตโมสที่สอง และเพื่อรักษาความชอบธรรมของบัลลังก์ ฮัตชิปซุตก็ต้องแต่งงานกับทุตโมสที่สอง ซึ่งเป็นพี่ชายต่างมารดาของเธอเองครับ ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับคือการเมืองในวังหลวง ฮัตเชปซุตจึงมีสถานะเป็นทั้งพี่สาว และพระมเหสีของฟาโรห์ทุตโมสที่สอง ซึ่งบทบาทนี้ทำให้เธอมีอำนาจและอิทธิพลอย่างมากในฐานะพระมเหสีเอก หรือมเหสีใหญ่ครับ แต่ชีวิตคู่ของเธอก็ไม่ได้ยืนยาวเท่าไหร่นัก ทุตโมสที่สองเป็นฟาโรห์ที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก พระองค์ครองราชย์ได้เพียงไม่กี่ปีก็สวรรคตไปในที่สุด และในตอนนี้แหละเพื่อนๆครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของฮัตเชปซุตก็มาถึงแล้ว เมื่อทุตโมสที่สองสวรรคต บัลลังก์ควรจะตกเป็นของโอรสของพระองค์กับนางสนม ซึ่งเป็นโอรสองค์เดียวที่รอดชีวิตมาได้ นั่นก็คือทุตโมสที่สามซึ่งในตอนนั้นยังเป็นเด็กเล็กๆครับ ตามธรรมเนียมฮัตเชปซุตซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของทุตโมสที่สามและเป็นสตรีที่มีสายเลือดราชวงศ์ที่เข้มแข็งที่สุด จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สำเร็จราชการทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองแทนกษัตริย์องค์น้อย ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่ฮัตเชปซุตไม่ได้คิดแค่นั้นครับ เธอเป็นสตรีที่มีความมุ่งมั่น และมองเห็นศักยภาพของตัวเอง เธออาจจะคิดว่า ถ้าฉันเป็นผู้สำเร็จราชการ แล้วทำไมฉันถึงจะเป็นผู้ปกครองไม่ได้ล่ะ หรืออาจจะมองว่าทุตโมสที่สามยังเด็กเกินไปที่จะนำพาอียิปต์ให้รอดพ้นจากภัยต่างๆได้ ไม่มีใครรู้ความคิดของเธอแน่ชัดครับ สิ่งที่เรารู้ก็คือ เพียงไม่กี่ปีหลังจากการเป็นผู้สำเร็จราชการ พระนางฮัตเชปซุตก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งอาณาจักร เธอประกาศแต่งตั้งตัวเองเป็นฟาโรห์ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์อียิปต์ ฟาโรห์ต้องเป็นบุรุษเท่านั้น แต่ฮัตเชปซุตก็ไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์อย่างง่ายๆ เธอต้องสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำที่แหกกฎนี้ครับ และเธอทำมันได้อย่างชาญฉลาด เธออ้างว่าการขึ้นครองราชย์ของเธอคือพระประสงค์ของทวยเทพ โดยเฉพาะเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์อย่างอามุนราครับ เธอสร้างเรื่องราวที่สวยงามว่า จริงๆ แล้วเธอเป็นธิดาของเทพเจ้าอามุนรา ที่ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ ผ่านฟาโรห์ทุตโมสที่หนึ่งเพื่อให้เธอเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของอียิปต์ และเรื่องราวนี้ถูกจารึกไว้บนกำแพงวิหารของเธอเอง เพื่อให้ผู้คนเชื่อถือ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ เมื่อเธอเป็นฟาโรห์แล้ว เธอก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมองว่าเธอเป็นราชินี หรือพระมเหสีอีกต่อไปครับ แต่เธอต้องการให้ผู้คนมองเธอในฐานะกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ เธอจึงสร้างสรรค์รูปปั้นและภาพวาดของตัวเองในรูปลักษณ์แบบบุรุษ สวมเครื่องทรงของฟาโรห์ครบชุด และที่สำคัญที่สุดคือ เธอสวมเคราปลอมครับ ใช่ครับ เคราปลอมที่ปกติแล้วจะใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของบุรุษ นี่คือสัญลักษณ์ของความเป็นฟาโรห์ที่แท้จริง และเธอก็ไม่ได้ลังเลที่จะนำมันมาใช้เพื่อยืนยันอำนาจของตัวเอง แต่เธอก็ไม่ได้ลืมที่จะให้เกียรติทุตอโมสที่สามนะครับ เธอให้ทุตโมสที่สามเป็นผู้ปกครองร่วม ในขณะที่เธอกำกับดูแลกิจการของประเทศทั้งหมด ซึ่งเป็นการวางตัวที่ชาญฉลาดมาก เพราะมันทำให้เธอควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จ ในขณะที่ยังคงให้ความชอบธรรมกับทายาทที่แท้จริงอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆ การขึ้นครองราชย์ของเธอไม่ได้มีแต่ความพยายามทางการเมืองอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ทำให้ยุคของเธอเป็นที่จดจำคือสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาต่างหาก ในขณะที่ฟาโรห์ส่วนใหญ่ของอียิปต์จะเน้นการทำสงครามและการขยายอาณาเขต ฮัตเชปซุตกลับเป็นฟาโรห์ที่เน้นสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองเป็นหลัก เธอไม่ได้ทำสงครามใหญ่ๆตลอดรัชสมัยของเธอ แต่กลับใช้ทรัพยากรทั้งหมดไปกับการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่า แล้วเธอสร้างอะไรบ้างครับ โอ้โห เยอะมากครับเพื่อนๆ หนึ่ง วิหารอนุสรณ์ที่ยิ่งใหญ่ นี่คือผลงานชิ้นเอกที่โดดเด่นที่สุดของเธอครับ วิหารอนุสรณ์ที่เดเอียเอลบาฮารี ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำไนล์ วิหารแห่งนี้แตกต่างจากวิหารอื่นๆของฟาโรห์ตรงที่มันไม่ได้ซ่อนอยู่ใต้ดิน แต่เป็นวิหารขนาดใหญ่ที่สร้างเลียนแบบสถาปัตยกรรมธรรมชาติของหน้าผาที่ตั้งอยู่เบื้องหลัง วิหารแห่งนี้มี สาม ชั้น แต่ละชั้นมีระเบียงกว้างขวาง และมีเสาหินที่เรียงรายกันอย่างงดงาม แล้วบนกำแพงวิหารก็มีการแกะสลักเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเธออย่างละเอียด ตั้งแต่การกล่าวอ้างว่าเธอเป็นธิดาของเทพเจ้าอามุนรา ไปจนถึงภาพของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรัชสมัยของเธอ สอง การเดินทางสู่ดินแดนแห่งเครื่องหอม นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของรัชสมัยเธอเลยครับ ในปีที่ เก้า ของการครองราชย์ฮัตเชปซุตได้ส่งกองเรือครั้งใหญ่ไปยังดินแดนลึกลับที่เรียกว่าพัน ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าน่าจะเป็นพื้นที่แถวแถวเอริเทรียหรือโซมาเลียในปัจจุบัน และภาพแกะสลักบนกำแพงวิหารของเธอ ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของภารกิจนี้ไว้ครับ เราเห็นภาพเรือลำใหญ่แล่นไปในทะเล มีภาพทหารชาวอียิปต์ที่เดินทางไปถึงดินแดนพัน และภาพการแลกเปลี่ยนสินค้ากับชาวพื้นเมือง แล้วพวกเขาเอาอะไรกลับมา ทองคำครับเพื่อนๆ กำยานครับเพื่อนๆ มดยอบ ซึ่งเป็นเครื่องหอมและสมุนไพรหายาก งาช้าง และที่น่าสนใจที่สุดคือ ต้นกำยานและต้นมดยอบ ใช่แล้วครับ พวกเขานำต้นไม้ทั้งต้นกลับมาปลูกในอียิปต์เพื่อให้ประเทศไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเครื่องหอมอีกต่อไป นอกจากนี้พวกเขายังนำสัตว์แปลกๆกลับมาด้วย เช่น เสือดาว ลิงบาบูน และนกต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่ง และอำนาจของอียิปต์ในยุคของฮัตเชปซุต สาม เสาหินโอบิลิส ฮัตเชปซุตยังได้สร้างเสาหินโอบิลิสขนาดมหึมาหลายต้น เพื่อถวายแด่เทพเจ้าอามุนราด้วยครับ หนึ่งในเสาที่สูงที่สุดของเธอยังคงตั้งที่วิหารคานักในอียิปต์ มันถูกสร้างขึ้นจากหินแกรนิตสีชมพูเพียงก้อนเดียว สูงถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า เมตร ลองจินตนาการถึงความพยายามและความสามารถทางวิศวกรรมของชาวอียิปต์โบราณ ที่สามารถแกะสลักและเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่ไปตั้งได้อย่างไร มันเหลือเชื่อมากๆ ยุคสมัยของฮัตเชปซุตจึงเป็นยุคแห่งความสงบ ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และการสร้างสรรค์ศิลปะที่สวยงามอย่างแท้จริง แต่แล้วเรื่องราวที่สวยงามนี้ก็มาถึงจุดจบที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากที่ฮัตเชปซุตครองราชย์มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี เรื่องราวของเธอก็หายไปจากบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างกระทันหันครับ นักประวัติศาสตร์ไม่ทราบแน่ชัดว่าเธอเสียชีวิตอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเพราะโรคภัยไข้เจ็บ หรือการลอบปลงพระชนม์ ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ ทันทีที่ทุตโมสที่ สาม ขึ้นครองราชย์อย่างสมบูรณ์ เขากลับเริ่มภารกิจที่น่าสยดสยอง และต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล นั่นก็คือการลบชื่อของฮัตเชปซุตออกจากประวัติศาสตร์ทั้งหมด ใช่ครับ ทุกที่ที่มีชื่อของเธอถูกจารึกไว้ ไม่ว่าจะเป็นบนกำแพงวิหาร บนเสาโอบิลิส หรือบนรูปปั้น ทุกสิ่งถูกทำลายและถูกลบออกทั้งหมด ชื่อของเธอถูกแทนที่ด้วยชื่อของทุตโมสที่ หนึ่ง ทุตโมสที่ สอง หรือทุตโมสที่ สาม เอง นักประวัติศาสตร์ถกเถียงกันมานานว่าทำไมทุตโมสที่ สาม ถึงต้องทำแบบนี้ ทฤษฎีที่ หนึ่ง การแก้แค้นส่วนตัว บางคนเชื่อว่าทุตโมสที่ สาม อาจจะรู้สึกโกรธแค้นที่ฮัตเชปซุตยึดบัลลังก์ของเขาไปนานถึง ยี่สิบ ปี และเมื่อเขามีอำนาจ เขาก็ต้องการจะแก้แค้นโดยการลบเธอออกจากหน้าประวัติศาสตร์ไปเลย ทฤษฎีที่ สอง การเมือง แต่ทฤษฎีนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ครับ เพราะบันทึกทางประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าทุตโมสที่ สาม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับฮัตเชปซุตในช่วงชีวิตของเธอ และเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้ทันทีที่เธอเสียชีวิต แต่ทำหลังจากนั้นไปอีก ยี่สิบ ปี นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จึงเชื่อในทฤษฎีนี้มากกว่า นั่นก็คือการเมืองครับ ทุตโมสที่ สาม เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นที่รู้จักในนามนโปเลียนแห่งอียิปต์ที่ขยายอาณาจักรออกไปกว้างใหญ่ เขาอาจจะรู้สึกว่าการที่ฮัตเชปซุตซึ่งเป็นสตรีเคยครองบัลลังก์จะทำให้ความชอบธรรมในสายตาของประชาชนลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายตาของทายาทของเขาเอง ดังนั้นการลบชื่อของเธอจึงไม่ใช่การแก้แค้น แต่เป็นการป้องกันความเสี่ยงทางการเมืองในอนาคต เป็นการบอกให้โลกรู้ว่าบัลลังก์แห่งอียิปต์จะต้องเป็นของบุรุษเท่านั้น ไม่ว่าเหตุผลจะคืออะไร การกระทำนี้ก็เกือบจะทำให้ฮัตเชปซุตหายไปจากความทรงจำของโลกไปตลอดกาลครับ เกือบไปแล้วจริงๆ แต่โชคดีที่เรามีนักอียิปต์วิทยาที่มาค้นพบวิหารของเธอในยุคต่อๆไป และได้ปะติดปะต่อเรื่องราวของเธอจากเศษซากและหลักฐานต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่ จนในที่สุดชื่อของเธอก็ได้กลับมาเฉิดฉายในประวัติศาสตร์อีกครั้ง ในฐานะฟาโรห์หญิงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อียิปต์เคยมีมา เอาล่ะครับเพื่อนๆ เราได้เดินทางย้อนเวลาไปกับเรื่องราวของฮัตเชปซุตมาจนถึงตอนจบแล้วครับ เรื่องราวของเธอไม่ใช่แค่เรื่องราวของฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องราวของสตรีที่กล้าหาญและชาญฉลาด เธอท้าทายทุกกฎเกณฑ์ของสังคม เพื่อทำสิ่งที่เธอเชื่อว่าถูกต้อง เธอไม่ได้เป็นแค่ราชินีที่อยู่เบื้องหลัง แต่เธอเป็นผู้นำที่ก้าวออกมาอยู่แถวหน้า เธอเป็นฟาโรห์ผู้สร้างสันติภาพในยุคที่เต็มไปด้วยสงคราม เธอสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และทิ้งผลงานทางสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งไว้ให้เราได้เห็นจนถึงทุกวันนี้ แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ไม่สามารถหลีกหนีจากกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนดไว้ได้ทั้งหมด การถูกลบชื่อออกจากประวัติศาสตร์ เป็นเครื่องเตือนใจที่น่าเศร้าว่า แม้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนในชั่วชีวิต แต่การต่อสู้กับธรรมเนียมที่ฝังรากลึกนั้นยากเย็นเพียงใด แต่ถึงแม้ชื่อของเธอจะถูกลบ ผลงานของเธอก็ยังคงอยู่ และเรื่องราวของเธอก็ถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าฮัตเชปซุตเป็นแค่สตรีผู้ทะเยอทะยานที่ยึดบัลลังก์จากผู้ที่เหมาะสมกว่า หรือเธอคือสตรีผู้มองการไกลที่เข้ามาปกป้องอียิปต์ในช่วงเวลาที่สำคัญกันแน่ครับ อย่าลืมมาแบ่งปันความคิดเห็นกันนะครับ และสำหรับวันนี้เรื่องเล่าจากอดีตขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ